เฮ้ย
ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่นะครับ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ทิ้งพี่ไป
ครับผมเอกพันธุครับผม
โอ้อย่าทันอย่าทัน
ซอกมุมหูขยะมันโคตรเยอะเลย ได้ครับ ทั้งวันก็ไม่เสร็จ
สวัสดีค่ะพบกับเรา Epic Toy
รายการมหากาพย์ของเล่นที่จะรีวิวของทุกอย่างบนโลกใบนี้นะครับผมและใน อี พี นี้ก็คือเจ้าตัวนี้เองนั่นเอง
นี่ Smart Wheel นะคะ
เฮ้ยเล่นไงอ่ะ
อยากรู้ใช่ไหมพี่วาขึ้นมา
Smart Wheel นี่เหมือนสมาร์ทโฟนไหมโทรได้ใช่ไหม
วันนี้นะคะพี่วาจะลองให้น้องๆดูค่ะตบมือพี่วาแล้ว
ผมคิดว่าต้องจับพี่วาไว้หน่อยนิดนึงครับการรีวิวก็คือก้าวพยายามขึ้นไปทรงตัวให้ได้ก่อนครับตอนแรกมีผู้ปกครองหรือมีเพื่อนก็จับไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ
เฮ้ย
ครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่นะครับ
เดี๋ยวไอ้ไอ้ทิ้งพี่ไป
ถ้าสมมติเราเอนหน้ามันจะพุ่งไปข้างหน้าถ้าเราเอนหลังมันจะไปข้างหลังครับแต่ถ้าเราทิ้งน้ำหนักซ้ายขวามันก็จะหมุนตามรอบที่เราหมุนก้าอย่างเงี้ยครับอ่าพี่เอ๊ะพี่วาลองพุ่งหน่อยครับพี่วาพี่วาถอย
ลุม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 
พี่วาถ่ายมาไปข้างหน้าครับจะไปข้างหน้าเห็นไหมเห็นไหม เอาพี่วาถอยหลัง
ดูช่วยเราได้มาก
อ่าพอแล้วพอแล้ว
พี่วาหมุน
ไปหน้าไปหน้า
อ่านะเห็นไหมเราไปดูกันว่าวิธีการของ Epic Toy เป็นยังไง
เดี๋ยวไอ้ที่ไม่พูดนี่คือสมาธิกูเล่งไปที่นี่หมดเลยนะ
ใช่ไปดูกันครับ Epic Toy จะเล่นอะไรกันบ้างไปดูกัน กวาดตั้งนานพี่วาเหนื่อยมากเลยดูดิถ่ายทั้งวันไงพี่ถ่ายเยอะไงเรา
เร็วๆดิไม่เสร็จสักทีเนี่ย
ได้ครับพี่
ทั้งวันก็ไม่เสร็จอ่ะแม่งเยอะ ซอกมุมหูขยะแม่งโคตรเยอะเลย ทั้งวันก็ไม่เสร็จ
เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เร็วกว่าเราสองคนอีก
จันว่า คนมาครบยัง
ถ้าสองคน
ถ้าสองคนจะแปดโมงแล้วมาไม่ทันก็ต้อง
ผมเอกพันธุครับผม
โอ้อย่าทันอย่าทันเอาเรียน เลยไปหนึ่งนาทีไม่ได้ไม่ได้ไล่ออก ออกจากโรงเรียนกูไป จันว่า คนมาครบยัง
ถ้าสองคน
ถ้าสองคนจะแปดโมงแล้ว
ทับทิม
อ่าเอ้ยทับทิมมาแล้วเข้าเข้าเข้าเลย
อีกคนนึงครับ
ท่านไม่จัดว่า
ได้ได้ไม่ทัน
มาซ้ายหนึ่งนาที มึงออกจากโรงเรียนกูไป
ไม่วิ่งแล้วเหนื่อย ไม่เหนื่อยเลยเว้ยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย คอยดูพรุ่งนี้ผม โอ้ยอยากกินไส้กรอ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเล่นตรงๆเป็นไหม
ไม่เล่นละ
ยากกว่านี้ไม่มีแล้วเหรอ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปการเล่นในครั้งนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมถ้ามีก็อย่าลืมไปเล่นกันอย่างนี้บ้างนะพี่วานะ
อย่าไปเล่นเลย
<laughs> อันตราย <laughs> ก็จะให้เล่นก็เล่นได้ครับมันไม่แบบฝึกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงก็น่าจะเป็นกันแล้วและที่สำคัญนะครับต้องขอบคุณเนี่ยที่ผู้สนับสนุนก็คือโกบอยครับคือแกนทำให้เราขึ้นเพจนี้ครับผมเป็นเพจท่องเที่ยวอย่าลืมไปกดถูกใจนะครับผมแล้วก็เพจดีบิกทอยครับผมสำหรับร่วมสนุกกิจกรรมเดี๋ยวจะมีแจกกุชชี่ในอนาคตมีแน่นอนครับ
มาแจกอีกแล้ว
ใช่ครับ
รวยจริงๆ
ขโมยมารอเล่น <laughs> เอาเงินเก็บจาก Epic Toy ครับซื้อให้เพื่อนๆกันนะครับผมแล้วก็
โอ้โหนี่ก็เล่นเก่งเล่นจังเลย
<laughs> เพื่อเป็นการเสียเวลาเราไปเถอะพี่บา
ไป
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับ
บ๊ายบาย
เอกไปโชว์ดิ
ไม่พี่ผมกลัวกลัวหัวแตก
โถ
นี่
อืมจัดว่าลองโชว์ให้ดูหน่อย
อย่าเลย
จานโชว์เด็กมันหน่อยเราเป็นครู
ขอจับไหล่ขอจับไหล่
พูดแหล่งใต้ บ้านเกิด
ขอจับไหล่ขอจับไหล่
เออจับไหล่ได้
โอ้ย
โก้ ไปสิ
อึ่งอะไร
อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้อย่าไปใกล้มานี่มานี่ใกล้ใกล้หน่อย
พูดแหล่งใต้
ใกล้ใกล้น้อยใกล้ใกล้น้อย
เออแหล่งใต้คนเป็นคู่หมุนตัว ยินทำไมนี่พวกเราเข้าห้องเรียนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พวกเราเข้าห้องเรียน
นี่เราไว้วะ